สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรักศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกบวกกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดเราเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่องปาฏิหาริย์ความโชคดีที่จะเกิดกับคุณในเดือนมิถุนายน 2566 สำหรับวันนี้ใช้ไพ่ชุด Angels Tarot และ Whisper of Lord Ganesha Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ Random for You ปาฏิหาริย์ความโชคดีที่จะเกิดกับคุณในเดือนมิถุนายน 2566 The Moon ความโชคดีหรือปาฏิหาริย์ที่จะเกิดกับคุณ คือเรื่องราวที่คุณทุกข์เครียดอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการเงินการงาน ทุกปัญหาทุกเรื่องราวใดที่หนักอกหนักใจอยู่ตอนนี้ เดือนมิถุนายน จะเป็นเดือนที่คลี่คลาย ทุกอย่างจะชัดเจน ปัญหาบางสิ่งบางอย่างจะสิ้นสุดจบลง Ace of Cups การเริ่มต้นใหม่ การมองเห็นหนทางและทางออกของปัญหานั้นๆ กำลังจะเกิดขึ้น และเดือนมิถุนายน 2566 จะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณมีกำลังใจเต็มเปี่ยม เป็นพลังงานที่จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมอบให้คุณ ส่งตรงให้คุณ คุณจะรู้สึกมีแรงฮึดแรงสู้ คุณจะรู้สึกว่า คุณอยากที่จะเอาชนะปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตาม ที่คุณพบเจออยู่ตอนนี้ และทุกการตัดสินใจในการแก้ปัญหาใดๆของคุณ เหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้ทางนำทาง ให้คุณได้เห็นทางออก ให้คุณเจอการแก้ไขปัญหานั้นๆอย่างถูกต้องเสมอ จะมีการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆที่ดีในเดือนหน้า หากใครกำลังรองานใหม่ รอสอบสัมภาษณ์ รอประกาศผลการสอบใดๆก็ตาม คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ หรือได้เริ่มต้นในองค์กรใหม่ บริษัทใหม่ ธุรกิจการค้าการงานใหม่ หรือหมายถึงการได้บุตรบริวารนะ หากใครที่เป็นคุณแม่นะ ใครที่เป็นครอบครัว รอคอยเรื่องการตั้งครรภ์ มีเกณฑ์ที่จะมีเบบีนะ มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์ตั้งท้องได้ในเดือนหน้า และอีกความหมายในเรื่องความรักความสัมพันธ์ จะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณใจฟูนะ ใจชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำเนี่ย หัวใจดวงนี้สีแดง เปลี่ยนไปด้วยรัก เปลี่ยนไปด้วยความสุข จะมีความรักที่ดีหรือเรื่องราวที่ดีในความรักเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน 2566 นี้ Five of Swords ปัญหาใดก็ตามในเรื่องคนที่คุณทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกัน ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนรัก เป็นแฟน เป็นคนคุย เป็นสามี เป็นภรรยา หรือหมายถึงคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน คนรอบตัว ปัญหาจะจบสิ้นคลี่คลาย ในความหมายของไพ่ใบนี้ คุณไม่ได้คำตอบของปัญหาหรอก เพราะคนที่คุณทะเลาะด้วยเขาก็ไม่ได้มาชัดเจน แต่คุณเลือกที่จะนิ่งเงียบ ในไพ่ใบนี้ผู้หญิงคนนี้ก็หันหลังให้เลย จะไม่สู้รบปรบมือ ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง ไม่งัดข้อกันอีก ยอมสงบศึก คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากกว่าหากคุณตัดสินใจเช่นนี้ และเมื่อคุณตัดสินใจที่จะหันหลังไป ไม่มาต่อสู้ฟาดฟันหรือไม่มาทะเลาะกันกับเขา เป็นผลดี ใครคนนี้นะเขาก็มีความรู้สึกมีสติคิดทบทวน และเขาจะอ่อนกำลังอ่อนข้อลง Two of Pentacles ในเดือนมิถุนายน 2566 มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินแบบไม่คิดฝัน ไม่คาดหวัง มีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภ แต่เงินในที่นี้เป็นเงินที่เข้ามาช่วยเหลือนะ หรือหากใครกำลังรอเงินบางอย่าง หากเงินนี้ไม่ได้ คุณจะต้องมีปัญหาใหญ่หรือติดขัดในเรื่องการเงิน เงินนี้จะเข้ามาทันเวลานะ จะเข้ามาทันใช้ทันจ่าย และเดือนมิถุนายนเป็นอีกเดือนที่มีสภาพคล่องที่ดี จะได้กินจะได้เที่ยว จับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งหรืออะไรที่เป็นความสุขทางใจทางกาย จะมีเงิน เพื่อ support เพื่อเสพความสุขเหล่านั้น Ten of Swords หากใครกำลังทุกข์เครียดเหน็ดเหนื่อยใจ กับทุกเรื่องราวปัญหาชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานหรือความรัก ในเดือนมิถุนายนเนี่ย ไพ่กำลังจะบอกว่า ถึงจุดที่ เจ็บที่สุดและ พลังงานอารมณ์แบบหลังชนฝา สิ้นสุดที่ 31 พฤษภาคม วันที่ 1 มิถุนา คุณเนี่ยนะ คนคนนี้เขาจะไม่นอนแอ้งแม้งอย่างนี้แหละ เพราะว่าเหนื่อยสุดเครียดสุดทุกข์ที่สุดแล้ว จะต้องลุกขึ้นมาแล้วก็เดินหน้าต่อสู้ฝ่าฟัน จะมีพลังงานที่ดี อย่างที่ไพ่ก่อนหน้านี้พูดว่าคุณจะแข็งแกร่งแข็งแรง มี energy ของความสุขมากขึ้นมากๆในเดือนมิถุนายน คุณจะไม่ยอมแพ้ คุณจะไม่ยอมอ่อนแอ ให้ใครมารังแก หรือนอนรอกอดเก็บความทุกข์โศกโดยที่ไม่ทำอะไรเลย นะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งพลังงานวิเศษมาให้คุณ ได้มีความคิดสติปัญญา ได้มีพละกำลัง นะ ทั้งแรงกายแรงใจที่จะแก้ไขจัดการปัญหาใดๆก็ตามที่คุณเผชิญอยู่ตอนนี้ อีกความหมายหากใครเจ็บป่วยไข้ อาการเจ็บป่วยไข้นั้นจะดีขึ้นจะทุเลาลง เดือนหน้ามิถุนายนจะเป็นอีกเดือนหนึ่งนะที่คุณรู้สึกว่า ความเจ็บปวดคลี่คลายลดลง ปัญหาอุปสรรคจะได้รับการจัดการจัดแจงและแก้ไข มีนางฟ้ามองดูคุณอยู่เสมอ คุณเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ทิ้งขว้างคุณ แม้ในวันที่เหมือนกับตายทั้งเป็น เจ็บปวดทรมาน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องใดก็ตามที่เผชิญอยู่ตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะช่วยคุณนะ ให้ลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้ง แล้วก็จะนำทางคุณให้หลุดพ้น หรือหาทางออกจากความทุกข์ทรมานนี้ให้เจอ Three of Wands ปาฏิหาริย์และข่าวดีในเดือนมิถุนายน 2566 จะเกิดขึ้นในเรื่องของคำพูดคำเจรจาการสื่อสาร กรณีแรกหากใครทำงานที่ต้องใช้การพูดคุย เป็นเซลล์ ครูบาอาจารย์ นายหน้า สิ่งที่ต้องพูดจาหรือใช้การสื่อสารจะสำเร็จ พูดคุยสิ่งใดเสนอสิ่งใดจะได้การตอบรับตอบกลับอย่างงดงาม หรืออีกความหมายในคำพูดจะนำพาให้เกิดความโชคดี อาจจะมีโชคลาภนะจาก สัตว์สองเท้าก็คือคน พูดแล้วแหมถูกใจจังเลย ลูกค้าเหมาของยกล็อตไปเลย ได้ยอดขายเป๊ะปังกันไปเลย และอีกความหมายหากใครรอคอยการติดต่อสื่อสารจากคนทางไกล ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์นะ หรือว่าข่าวสารในเรื่องงาน การศึกษาต่างแดน การศึกษาต่างถิ่น เขาจะส่งข่าวสาร เราจะได้รับคำตอบ จะได้รับรู้ถึงความคืบหน้าในเรื่องนี้ The Sun โอ้ ไพ่ที่ความหมายดีที่สุดในสำรับไพ่ยิปซีเกิดขึ้น ปาฏิหาริย์ความโชคดีที่จะเกิดกับคุณในเดือนมิถุนายน 2566 คือความสุขอันยิ่งใหญ่ คุณจะมีความสุขในทุกเรื่องทุกด้าน ความรักความสัมพันธ์ การเงินและการงาน และความสุขเนี้ยยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มากเพราะอะไร เพราะเป็นความทุกข์ในอดีตที่คุณรู้สึกว่าเจ็บปวดเหมือนตายทั้งเป็น ความทุกข์นี้กำลังจะหลุดพ้น กำลังจะจบสิ้น กำลังจะหลุดออกไปจากดวงชะตา เมื่อถึงวันเวลาตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไป ดวงจะเปลี่ยน พลังกำลังในดวงชะตาจะแข็งแรงแข็งแกร่ง คุณจะมีพลังงานบวกดีขึ้น ความคิดสติปัญญาเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้น นะแสงสว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะนำทางให้คุณเจอความสุขในทุกปัญหาและอุปสรรคที่คุณเผชิญอย่างเจ็บปวดอยู่ตอนนี้ หากเป็นในเรื่องงาน ปัญหาที่หนักอึ้ง ปัญหาที่คิดว่าจะผ่านไปไม่ได้ จะมีคนมาช่วยเหลือนะ หรือว่าสิ่งที่เร่งรัด สิ่งที่กำลังเร่งรีบ เขาอาจจะยืดเวลาออกไป คือจะทำทันจะสำเร็จและผลงานจะดีเยี่ยม หากเป็นในเรื่องเงินนะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินแบบไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน หรือว่าเกินเป้าหมาย หรือใครที่เคยยืมเงินไป ไม่คิดไม่ฝันว่าจะคืน ก็จะเอาเงินกลับมาคืน หรือหมายถึงเงินจากโชคลาภ โชคลาภในการเสี่ยงหรือโชคลาภจากคนก็ได้ และความรักที่ทุกข์เครียดที่รอคอยมานาน ที่ไม่มีความชัดเจนหรือความรักที่ใครมีประเด็นทะเลาะกัน จะได้เคลียร์ใจกัน เขาจะกลับมาติดต่อสื่อสารเพื่อเคลียร์ใจให้ได้คำตอบที่ชัดเจนนะ คุณจะมีความสุขสมหวัง ใจคุณจะฟู คุณจะเห็นแสงสว่าง จะเห็นการเดินทางในความรักความสัมพันธ์นี้ว่าเดินทางต่อไปด้วยกันได้ King of Swords ในเดือนมิถุนายน 2566 คุณจะมีอารมณ์ที่หนักแน่น คุณจะไม่โมโหง่าย คุณจะมีเหตุและผลนะ จิตใจคุณจะเด็ดเดี่ยวมั่นคง ความทุกข์ใดจะไม่มากระทบจิตใจคุณมากนักนะ หากใครเป็นคนอารมณ์ร้อน ปากแรง พูดเร็ว พูดไม่ทันคิด เดือนหน้าพลังงานคุณจะดีมากๆนะ คุณจะนิ่ง คุณจะไม่โมโห คุณจะไม่มีคำพูดที่สร้างศัตรูหรือสร้างปัญหานะ มีพลังงานความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น และในเดือนหน้าคำพูดคุณน่ะจะเป็นเหมือนกับคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์ หากคุณเป็นหัวหน้า มีบริวาร มีลูกน้อง มีคนที่ต้องติดต่อสื่อสารในเรื่องงาน จากคนที่เคยสื่อสารแล้วเขาดื้อ เขาไม่ฟัง เขาเถียง เขาไม่ทำ เดือนหน้าเขาจะนิ่งเงียบ เขาจะฟังมากขึ้น เขาจะยอมทำตาม การเจรจาจะสำเร็จนะ หรือหมายถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์ เคยพูดแบบนี้แหละ แล้วก็ทะเลาะกัน แต่เดือนหน้า จะไม่พูดแบบนั้น จะมีสติ หรือถ้าพูดแบบนั้นอีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่โมโห นะ จะไม่ใช่พลังงานที่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกัน จะเป็นพลังงานของความเข้าใจ พลังงานของความสุข Five of Wands การแข่งขันใดๆก็ตาม การสอบแข่งขัน ในเรื่องเรียน ในเรื่องการทำงาน คุณจะฝ่าฟัน คุณจะผ่านพ้น คุณจะสอบผ่าน หรือหมายถึงการแข่งขันในเรื่องการทำงาน หากมีคู่แข่ง นะ หากมีคนที่อิจฉาริษยา สิ่งนี้คุณจะชนะเขา โดยที่ตัวคุณนะ ไม่เคยคิดว่าจะต้องไปแข่งขันกับใคร พลังงานของคุณ คุณจะคิดว่าคุณจะทำมันให้ดีที่สุด ปล่อยวางปล่อยใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็จะยอมรับ เพราะมีนางฟ้าอยู่ในไพ่การแข่งขันนี้ คุณจะมาเหนือเมฆ คุณจะไม่เอาใจ ไม่เอาอารมณ์ลงไปเล่น นะ คุณจะอยู่กับสติและความสามารถของตัวเอง และไม่ว่าการแข่งขันนั้นจะยิ่งใหญ่จะยากเย็น หรือมีคู่แข่งมากแค่ไหน คุณจะประสบความสำเร็จ Seven of Swords หากใครที่มีคนโกหกปิดบัง มีคนที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงทรยศหักหลังคุณอยู่ ไม่ว่าคุณจะไม่รู้เลย หรือระแคะระคายบ้าง หรือว่ารู้อยู่แก่ใจ แต่ไม่มีหลักฐานชัดเจน เดือนมิถุนายนเดือนหน้าเนี่ย มีเกณฑ์ที่คนที่เป็นโจร คนที่โกหก คนที่แทงข้างหลัง คนที่ใส่หน้ากาก คนที่เสแสร้งแกล้งทำดีกับคุณ เขาจะพลาด เขาจะเผยไต เขาจะเผยความจริงออกมาให้คุณได้เห็นว่าเขาไม่จริงใจและเขากำลังทรยศหักหลังปิดบังซ่อนเร้นอะไรกับคุณอยู่ คุณจะรู้ โชคชะตาจะเปิดทางให้คุณได้เห็นนะ ได้ชัดเจน ได้มองคนออกว่า อ๋อ คิดไว้แล้วไม่มีผิดเลยนะ คนที่แทงข้างหลังเรานี่เอง ต่อหน้ายิ้มแย้ม ลับหลังเราเนี่ยนะ แอบเอาข้อมูลไอเดียเราเนี่ย ไปขายลูกค้า ไปเสนอลูกค้า หรือว่าต่อหน้าเราพูดดีเชียร์ลับหลังไปนินทาเรากับคนอื่น จะมีเหตุการณ์เหล่านี้ให้คุณได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟัง ทำให้มองคนออก ทำให้คัดกรองคนได้นะ พลังงานชีวิตคุณจะมีความสุขขึ้นมากในเดือนหน้า เพราะ energy เหมือนกับว่า คุณจะเห็นว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรขาวอะไรดำนะ อะไรสุขอะไรทุกข์ แล้วคุณจะเลือกแต่เส้นทางที่ทำให้ตัวเองมีความสุขและถูกต้องเสมอ King of Wands เดือนหน้า ปาฏิหาริย์และความโชคดีของคุณน่ะ จะเป็นเรื่องความหนักแน่นมั่นคง Energy คุณจะดีมากๆในมิถุนายน หากคุณเป็นคนที่ ชอบทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างเสมอ อารมณ์ร้อนคุณอารมณ์ร้อนเป็นไฟเลย อยู่บ้านก็ทะเลาะกับญาติพี่น้องพ่อแม่ ไปทำงานก็ทะเลาะกับหัวหน้าลูกน้องเพื่อนร่วมงาน อยู่กับแฟนก็ทะเลาะกัน เดือนหน้าคุณจะใจเย็นขึ้น คุณจะไม่สู้รบปรบมือ หรือหากอยู่หน้างานที่มีสถานการณ์ที่แบบ เมื่อก่อนนี้ต้องฉะและต้องทะเลาะและ แต่เดือนหน้านี่คุณจะนิ่ง คุณจะมีสติอย่างมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองคุณนะ จะนำทางจะดับไฟร้อน จะทำให้คุณมีสติปัญญาอยู่ตลอดเวลา นะ พลังงานของความสุขสงบหรือหลุดพ้นจาก คนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร คนที่เป็นศัตรู พลังงานจะเบาลงมากๆนะ ความสุขหรือความสำเร็จแสงสว่างใดๆก็ตาม จะคิดได้ จะคิดออก จะมองเห็นทาง Judgment เนี่ยแม่หมอเพิ่งพูดไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลกำลังพูดถึงความดีความถูกต้อง และจะนำทางคุณ คุณเนี่ยเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ บางคนมีบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ บางองค์ที่ตามคุณอยู่ตลอด คุ้มครองคุณอยู่ ช่วยคุณในทุกเรื่องเลย นะ โดยเฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือคนรอบตัว เมื่อคุณเป็นที่รักเป็นคนโปรดของท่าน ท่านก็อยากให้คนรอบตัวคุณเมตตาและเอ็นดูกับคุณ ในเดือนหน้าเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นๆ รอบตัวจะมีความสุข จะสงบนิ่ง จะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกับใคร หรือหากศัตรูคิดร้ายใครที่พูดไม่ดีคิดไม่ดี เดือนหน้าเขาจะมีปัญหาชีวิตของตัวเองอะแล้วเขาก็จะไม่มาโฟกัสหรือสนใจใส่ใจชีวิตคุณน่ะ ก็จะเป็นอีกเดือนที่สุขสงบอย่างมาก อีกความหมายคือคุณจะได้รับความยุติธรรม หากในเดือนนี้หรืออดีตที่ผ่านมา คุณถูกเอาเปรียบ คุณถูกโกงเงิน คุณถูกคนอื่นน่ะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรม ให้คุณทำงานมากกว่า ให้คุณทำงานหนักกว่า ให้ทำงานในสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเอง หรือเรื่องความรัก หากคุณทำงานในความสัมพันธ์มากกว่า หากเขานะไม่ยุติธรรมกับคุณ ให้คุณแสดงออกในความรักความรู้สึกอยู่ฝ่ายเดียว หรือมาหลอกลวงคุณน่ะ พูดโกหกกับคุณ มาหลอกเงินคุณ นะ มีคำพูดอะไรก็ตามที่ดูสวยงามหวานหอมอ่ะ เดือนหน้าคุณจะเห็นนะ คุณจะรู้ความจริงว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะ ไม่จริงโกหก นะ คุณจะมีสติปัญญาขึ้นมาจะรู้เลยว่า อ้อ ควรที่จะทำตัวใหม่กับคนนี้นะ ควรที่จะมีระยะห่าง ควรที่จะมีกำแพงนะ เพราะเขาไม่ดีกับคุณน่ะ คุณจะมองเห็นแล้วคุณจะระแวดระวังหัวใจตัวเอง จะไม่ให้ใครมาทำร้ายหรือมาทำให้คุณอยู่ในจุดที่ไม่ยุติธรรม Four of Pentacles ในเดือนมิถุนายน 2566 จะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่เรื่องการเงินเนี่ย เข้ามาหลายทางมากๆ มีความสบายใจนะ หากใครที่รอเงินหรือใช้เงินมากในเดือนหน้า ใช้เงินมากเงินก็จะเข้ามามาก ดูสิเงินอยู่ทุกทิศทุกทางเลยนะ อยู่บนหัว อยู่ในมือ อยู่ตรงข้อศอก อยู่ตรงพื้น มีเงินเข้ามาหลายอย่างหลายทางมาก แม้จะใช้เยอะ แม้จะออกมากแต่ก็เข้ามาก ไม่ติดขัด นะ มีความสุขในเรื่องเงิน หรือมีเส้นทางของการเงินเข้ามามากกว่า1เส้นทาง Nine of Cups ไพ่ใบนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดือนหน้ามิถุนายน 2566 มีเกณฑ์ที่จะได้ไปทำบุญใหญ่ ได้ไปทำบุญบ่อยๆ ได้สร้างบุญ ฐานบุญของตัวเองจะเพิ่มมากขึ้น สิ่งนี้ส่งผลโดยตรง ทำให้คุณมีจิตที่แข็งแกร่ง พลังงานบุญ เข้มแข็งอย่างมาก นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางนำพาให้คุณผ่านพ้นทุกอุปสรรคมาได้ด้วยชัยชนะ อีกความหมายของไพ่ใบนี้คือความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุย จะมีการขยับขยับหรือมองเห็นความชัดเจนในความรักความสัมพันธ์มากขึ้นในเดือนหน้า The Lovers หากใครโสดจะมีคนเข้ามาจีบ คนที่คุณถูกใจ คนที่คุณพอใจและรู้สึกว่าตรงสเปค จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ จะใจฟูนะ จะอยู่ในโมเมนต์ของความรักที่สุขสดใส หรือหากใครมีคู่รักแล้ว มีคนในความสัมพันธ์แล้ว หรือเป็นคนคุย เขาจะชัดเจนมากขึ้นมากๆ จะได้เห็นการแสดงออกในความรักของเขาไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำ นะ คุณจะรู้สึกได้รับรู้ได้อย่างชัดเจนมากว่าเขารักคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Inner Knowing การรู้ภายใน เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จักรวาลยังบอกเลยว่าเดือนหน้าเนี่ยนะ คุณจะตื่นรู้กับความทุกข์หลายๆอย่างที่หาทางออกไม่เจอ คุณจะรู้ภายในหมายถึงรู้จิตวิญญาณตัวเอง ว่าจะต้องทำอย่างไรให้หลุดพ้น จะต้องแก้ไขปัญหาจัดการอย่างไรหรือต้องคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไรกับปัญหานั้นๆ การตื่นรู้จากภายใน นะ จิตวิญญาณคุณเบื้องลึก จะมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาที่เผชิญอยู่ในทุกๆเรื่องจะผ่านพ้นมาได้ด้วยดี ความสามารถในการรัก เดือนหน้าจะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณรักตัวเองอย่างมาก คุณจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบ ไม่ยอมให้ใครมาเห็นแก่ตัว ไม่ยอมให้ใครมาให้ความไม่ยุติธรรมกับคุณน่ะ คุณจะปกป้องตัวเอง ด้วยความถูกต้อง ด้วยเหตุและผล และอีกความหมายของไพ่ใบนี้ ความรักจะโดดเด่น หากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน นะ ไม่รู้ว่าจะพูดจะสื่อสารได้แค่ไหน เดือนหน้าเนี่ยจะได้พูดและว่าคิดถึงว่าห่วงใยว่ารัก จะชัดเจนขึ้นอย่างมาก คนที่คุณรัก เขาจะเปิดเผยความรู้สึกหรืออยู่ในสถานภาพที่ชัดเจนที่คุณสามารถที่จะรักเขาได้ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันนะ จะไปบอกว่าคิดถึงจังไปเรียกที่รักก็ไม่ได้ แต่เดือนหน้าน่ะ คุณจะสามารถชัดเจนกับเขาได้มากๆทั้งคำพูดการกระทำ Enlightenment การตรัสรู้วิปัสสนา เนี่ยมิถุนายน 2566 มีเกณฑ์ที่จะได้ไปทำบุญ ไปงานบุญนะ ไปเพิ่มบุญให้กับตัวเองอย่างมาก หรือบางคนเนี่ยไปนุ่งขาวห่มขาวไปบวชชีพราหมณ์ ไปบวชเนกขัมมะ ไปวิปัสสนากรรมฐาน เดือนหน้าเป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณจะสร้างบุญและสะสมบุญให้ตัวเองได้มากๆเลยอ่ะ บุญเหล่านี้แหละจะทำให้จิตวิญญาณตื่นรู้ ทำให้คุณมีสติปัญญา นะ ตรัสรู้หรือมองเห็นธรรม มองเห็นความถูกต้อง มองเห็นความจริงที่เป็นไปได้นะ กับปัญหาหรือกับความสัมพันธ์ที่คุณกำลังพบเจออยู่ โรเจอร์ การเลี้ยงดู ในเดือนหน้ามิถุนายน จะมีคนมาเลี้ยงดูคุณ ความหมายแรกหมายถึงมีเกณฑ์ที่จะได้เงิน ได้สิ่งที่เป็นอาหารการกินลาภปากนะ มีคนมาเลี้ยงข้าว มีคนชวนไปทานขนมอร่อย คือเราเนี่ยจะอิ่มหนำสำราญในเดือนหน้านะ หรือมีเกณฑ์ที่จะไปออกงานบ่อยๆ ไปงานแต่งงาน ไปงานบวชงานบุญ ที่จะต้องมีอาหารการกินพิเศษอุดมสมบูรณ์ หรืออีกความหมาย หากใครนะที่อยากจะตั้งครรภ์ หรือใครที่กำหนดคลอดในเดือนมิถุนายน 2566 การตั้งครรภ์จะสมบูรณ์ จะสำเร็จ การคลอดจะสมบูรณ์ จะแข็งแรงนะ จะได้เลี้ยงดูลูกที่มีบุญญาธิการหรือเป็นอภิชาตบุตรนะ เดือนมิถุนายน 2566 หากใครคลอดลูก ลูกเป็นเด็กที่มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาให้ Promise of the Future สัญญาแห่งอนาคต ในเดือนหน้า จะมีเรื่องสัญญาเข้ามาเกี่ยวข้อง กรณีแรก เรื่องงานเรื่องเรียน การสอบผ่านพ้นด้วยดี ได้เซ็นสัญญาเริ่มทำงาน นะ ได้เซ็นสัญญาเอกสารการเรียนต่างๆ หรือหมายถึงความรักความสัมพันธ์ ความรักจะชัดเจนอย่างมาก คนที่ไม่เคยชัดเจนจะมาชัดเจน จะมีสัญญาจะพูดถึงแผนในอนาคตกับคุณชัดเจนขึ้น หรือหากมีคู่รักคู่แฟน คู่สามีภรรยาอยู่แล้ว เขากำลังมีแผนมีเกณฑ์นะที่จะให้บางสิ่งบางอย่างกับคุณที่เป็นความมั่นคงในอนาคตอย่างมาก เช่น ซื้อรถใหม่ ซื้อบ้านใหม่ หรือหมายถึงการขอคุณแต่งงานจดทะเบียนสมรส นะ มีกฎหมาย มีการเซ็นสัญญา เซ็นเอกสาร เกี่ยวกับทะเบียนสมรสก็เป็นได้ นี่คือปาฏิหาริย์ความโชคดีที่จะเกิดกับคุณในเดือนมิถุนายน 2566 ดีทุกเรื่อง ดีทุกอย่าง ดีทุกทาง รับคำทำนาย สำหรับวันนี้แม่หมอขอจบคำทำนาย ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงิน การงาน ความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ